สวัสดีครับ มาชมมิตซูบิชิ สตาด้านะครับ สตาด้าปี 2548 นะครับ ปี 05 นะครับ รถสวยมากนะครับคันนี้รถสวยเครื่องดีนะครับ เครื่องดีขับขี่ดีภายในสวย รถสวยๆใสๆบางๆเดิมๆนะครับ สเกิร์ตรอบคันมาจากโรงงานอย่างนี้เลยนะครับ สวยใสนะครับรถนะ ซื้อไปใช้งานนะครับ ซื้อไปใช้งานราคาเบาๆนะครับ ราคาท้ายคลิปเบาๆเลยนะครับ รอชมราคานะครับ มีแคลรี่บอยยางใหม่นะครับ ยางปี 23 นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ ขับขี่ทางไกลสบายนะครับ สีสันสวยนะครับ สีสันสวยนะครับ ใสๆบางๆเลยนะครับ ยางปี 23 เครื่องดีคัสซีสวย แอร์เย็นฉ่ำนะครับ เล่มเอกสารมีพร้อมโอนเลยนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ รถสวยๆใสๆนะครับ ภายในสวยนะครับ ภายในสวยนะ สตาร์ด้านะครับ ซื้อไปใช้งานขับดีนะครับ เครื่อง 2.8 เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้านะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ มีจอเรียบร้อยนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังนะ ห้องเครื่องสวยๆนะครับ ซื้อไปใช้งานสบายๆเลยคันนี้ เครื่องดีมากนะครับ เครื่องดีเลย ขับขี่วิ่งทางไกลสบาย นี่นะครับ เครื่องดีเลย เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะ <coughs> ขับขี่ทางไกลวิ่งทางไกลสบายนะครับ <coughs> เสียงเครื่องเพราะๆเลยนะครับ รถเดิมๆนะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ เครื่องดีขับดีนะครับ วิ่งทางไกลสบายนะครับ ขับทางไกลสบายภาษี 68 นะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ ภายในสวยแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ภายในสวยแอร์เย็นฉ่ำนะครับแผงประตูกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ มีจอนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เบาะมีขาดนิดนึงนะครับ นี่ <coughs> เป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ ราคาเบาๆเลยนะครับ สีสันก็สวยๆใสๆเลยนะครับ สวยๆใสๆนะนะครับ สวยๆใสๆแคลรี่บอยพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะขับขี่ทางไกลวิ่งทางไกลได้เลยนะครับคันนี้ราคาเบาๆนะครับ ราคาเบาๆนะครับ 79,000 บาทนะครับ 79,000 บาทนะครับ ราคาเบาๆเลยนะ หน้าตาก็หล่อๆอย่างนี้เลยสีสันสวยๆใสๆนะครับ สวยๆใสๆเลยนะครับ โอเค ท่านใดจะซื้อไปใช้นะครับ รีบมาเอาไปใช้งานนะครับ 79,000 บาทนะครับ เครื่องดีขับดีมากๆนะครับคันนี้โอเคขอบคุณครับ